ขอก่อน <laughs> แถวเดียว มันคือถั่วงอก 3 วัน หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง นี่ พร้อมแล้วสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ กรอบ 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 กินเลยสดๆ นี่ เพราะอย่างนี้นะ มันจะตัดรากง่ายมาก เพราะเวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย รากมันก็จะหลุด มันจะเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ ดึงมานี่เราก็ตัดรากได้เลย เห็นไหมจ๊ะ เนี่ย ถั่วงอกก็คือถั่วเขียว เพาะมาจากถั่วเขียวนี่ไง เม็ดถั่วเขียวแช่น้ำอุ่นไว้หนึ่งคืน ตอนเช้ามาเราก็ใช้แค่กระดาษรองเนี่ย กระดาษเช็ดมือเนี่ย เอามารอง เห็นปะ นี่ นี่ไง แค่สองชั้นบางๆ ก็จะได้ถั่วงอกแบบเนี้ย เนี่ย พร้อมสำหรับกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามาม่าอะไรก็ว่ากันไป ผัดเผ็ดอะไรก็ว่ากันไป นี่ แล้วมันขึ้นอย่างนี้เป็นระเบียบ ระเบียบง่ายมาก เห็นปะ เปลือกมันก็จะหลุดลงไป รากมันก็จะอยู่ตรงนั้น เวลาจะกินเรายกขึ้นมาเนี่ย แค่เราจะกินนะ เราไม่ชอบรากเราก็เอากรรไกรหนีบตัดรากมัน นี่ แค่นี้แหละ ขาวจั๊วะนะ เตี้ยๆ สั้นๆ เหมือนคนเพาะเลยแหละ